พี่แพรวากับสาวแสงกินไปโลดคำใหญ่ๆก็ไม่มีใครเห็นเพราะว่ากล้องไม่ได้ไปทางนั้น
เอาเลย
นี่จะกินกับน้องมะนาวเอง
แม่จีน่ากินโชว์อร่อยมาก
โอ้ยตก ใส่พริก
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวบ่ง่าย
มันสิเอาพริกใหญ่ใส่จมูกคนนี้ได้คนอยากเอง เอานางรถพี่แพรวาไงบ่เห็นดอก
ปลาเนื้ออ่อน
กินคำใหญ่กินไปเลยไม่มีใครเห็นหรอก
เป็นจะกินข้าวเหนียวคือเก่า
ยุบเข้าไปโลด ยุบไปโลดตำบักหุ่งกับยุบโลดค่ะไม่มีใครเห็นค่ะ เพราะกล้องจะแพนไปหาแต่แม่จีน่ากับน้องมะนาว โอ้ตำมาหุงรอบเที่ยงเด้อพี่น้องแม่จีน่าตำมาหุงดูดูดูโอ้โห อ่ะหูยตายแล้วกินดูพี่น่าชิมให้ดูหน่อยนั่งลงน้อง
เฉพาะอัน สาวกื่มกับกระเพาะกึ่มแล้วกินตาตั้ง
ไม่หรอก
เอาน้ำพี่มานั่งมาไม่ใช่ลูกขยับมาพี่เออ
คืออาหารเพิ่นมากเด้แต่ว่าน้องกือไม่กินหรอกค่ะวันนี้
ขยับมาอีก อ่ะขยับไปอีก มันบังผ้าขาวคนมันขยับมาตรงนี้
แม่นเออไปนั่งใกล้แม่จีน่า จ้า
เด้อกินตำพุงเด้อ FC
เลยสดชื่นแล้วบัดฮู้จักเอิ้น FC แล้วบัด
มันคือคนกินข้าวเด้อ FC
น่าให้บอดีขึ้นไหมแม่จีน่า แต่ก่อนต้องให้เราบอกนะเรียก FC แต่นี่เรียกเอง
ข้าวตำพุง
นางรถ พี่ลุงถ้าไม่อยากออกกล้องมาตรงนี้ก็ได้จะได้ปิดหลังใส่ แมนพี่ลุงกินเลย เอาแต่น้องมะนาวคนเดียวกับแม่จีน่ากินคำใหญ่ๆไปเลยไม่มีใครว่า
ชิมไหม
ซิมเลย แซ่บบอ
ลูกอยู่บ่ตำบ่จ้ะ ตำบ่จ้ะหุง
แซ่บบ่น้องมะนาว
เนี่ย
แซ่บปินใส่กล่องนะแซ่บเอากินกินอ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่
มันเริ่มเป็นขู่คนมีเมีย
กินเมีย <laughs> กินส้ม
ข้าว
เอามาเรียกการลอง เอาใส่มาเจอ จานรองเอาอะไรมีอะไรอีกข้าวเรา
ไม่ใช่น้ำ มีน้ำใส่เย็น
มาไว้นี่อะไรมันเสีย นั่งรถพี่เดี๋ยวนั่งข้างนี่ก่อนเอาตังมากันเอาตังเอาข้าวจิเอากล้องจะมีคนบาย ให้เห็นแต่น้องมะนาว อะไรเจ้านางแก้อะไร
อืม
อ่ะสี่กิโลอันนี้จานรองอ่ะ
ตั้งกล้องใส่
เจ้านางรถอยู่ค่ะมันจะบ่เห็นเจ้าเขาสีตั้งอยู่นี่
จานรอง
มันบ่เห็นพี่อันลุงให้เห็นแต่แม่จีน่ากับน้องมะนาว
อ้าวเข่าเขาบ่กัน
เอา นั่งเบียดกันแล้ว
แมน
เอาเข่ากัน
เออว่าต้องเอามาดอก
อือหือ
ข้าวสวยเขา กินแล้วข้าวเจ้า
อือหือ บ่เห็นเจ้าดอกกิโลบ่เห็นเจ้า
นี่ อย่าซีมไหลเลยลูก
บอสจะเอาข้าวเหนียว
ไปว่าเอาข่าวบ่
ข้าวเหนียวมีเลยแม่ ข้าวเหนียวนะ
เสียดายเด้น้องบ่ได้กินน้ำเจ้า
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
เชิญแซ่บเลยเจ้ากินโลด พวกเจ้าอิ่มกว่าก็ดีใจนะ
เอาน่ะถ้าบ่เผ็ดกับบักพริก
พวกเจ้าอิ่มค่อยก็ดีใจแล้ว
นี่บ่ถ้ามาเผ็ดกับบักพริก
เผ็ดอยู่
ที่มีลูก FC เพิ่นมาสลิดแต่สกลมาหาน้องมะนาว ลูกเขาจัวจ้าสิมาลิดนะ
มาวันไหน
จังหวะคนพาเที่ยวงานกาซาดเด้อเพิ่นว่า บ่าวล่อหล่อ แม่จีน่าเอามาเลี้ยงเป็นลูก
เอาคนนี้แล้วเขาเจ้า
ข้าวเหนียวแม่นี่
มันเหนียวข้าวเหนียว
แม่กินข้าวเจ้าบ่ โอ้ย
ไปกินข้าวเจ้าแล้วค่ะ
มันอยู่ข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้
รออยู่นะเนี่ยอาหารอ่ะอย่าเพิ่งไม่ต้องซื้อกับข้าวครับ ก็เอาแกงอะไรมาให้อ่ะ
จักรอ
ทั่วไม้กับเขียด
จะรอ
กินรอกิน
มันซื้อมาเนี่ยคนมันหนูบ่ได้เฮ็ดเอง
บ่คิดว่าเฮ็ดเอง
บ่มื้อเช้านี้ไปตลาดก็เลยซื้อมา
เอ้า
อะไร
บายบ่นี่
บ่ายโมง สิบ่ายโมง
ปลาเนื้ออ่อน
น้องมะนาวกินยังก็น่าอร่อยไปหมด หอมปลาแดกได้ไหมน่าทรมานจิตใจก่อน แม่จีน่าทรมานจิตใจหนูมากเลย กินส้มตำทุกวัน
เดี๋ยวหายจะตามเมื่อกี้
โอ้ยหนูจะหายไหมเนี่ย แม่จีน่าทรมานจิตใจข่อยเอลี่เหรอ
จะมากินบ่
กินบ่ได้ กินข้าวเจ้าอะไรกินนี่ก็ปิ้งสิ้น ไปกินแบบนี้คือไปตายเลยเอาไปโรงพยาบาลเลยไม่ต้องกลับ กินไปอร่อยมากเลยน้องมะนาว ยุบไห่มันด้วยค่ะยุบไห่อัน FC เบิ่งด้วยค่ะตำมะฮุง กินแซ่บเนาะกินอิ่มนงอุ่น
แซ่บเลย แซ่บแต่งู
แซ่บ ฮักกระเบนพี่แพรวาทำกับข้าวมันจะกระทำกับข้าวให้กินทุกมื้อ
มันนี่ วันพระบ่เห็น บ่มีหยังเลย
ขยันอลีพี่แพรวาทำกับข้าว อยากบ่อยากแล้วก็เฮ็ดสุกิน โอ้ย เจ็บหัวเนาะพี่น้องกระเพาะคืออักเสบไปหมด อักเสบไปทั้งตัว
ตั้งอัน กล้วยอันนี้ใส่อัน
หึ
ทำอะไรแม่
ฮะ
แม่ทำอะไร
อุ่น ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนเลย ปลาย้อน
ถ้าว่าพี่น้องหนามันน้องมะนาวขาวขาวใสๆธรรมชาตินะคะบริทาครีมบริแต่งหน้าได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นใส่ครีมไอรินแมจิน่าใส่ครีมบำรุงใส่ครีม เซรั่มเนาะของแมจิน่าราคากับบ่แพง พายุอุดหนุนซอยแมจิน่าซื้อซอยเพิ่นเด้อพี่น้องครีมไอรินนะคะ พี่น้อง ได้ละบุญ ให้ FC เบิ่งก่อน ครีมไอรินกับครีมอะไรนะเซรั่มอะไรนะ
เพิ่ม
ครีมไอริน เด้อพี่น้อง FC อุดหนุนซอยแม่จีน่าในครีมไอริน ส่งทั่วไทย ส่งไป
ครีมหน้าใส
ส่งไปรษณีย์
จ้าเดี๋ยวจะกินเอง
ส่งไปรษณีย์กับส่งอันเคอรี่เนาะพี่จีน่าเนาะเก็บเงินปลายทางเนาะ
จ้ะ
ครีมหน้าใสหน้าเด้งไอรินค่ะ
เอาขึ้นมาเหมือน
น้องมะนาวใส่เกือบ2 อาทิตย์หน้าใสปิ้ง
มันเอาแบบว่านั่นเลยเนาะ
ขนาดอยู่เยอรมันก็ส่งสั่งได้ FC เยอรมันก็สั่งไปให้แม่จีน่า
ครีมมะนาว กันแดดซีซีมะนาว
ต่อไปจะเป็นครีมมะนาวแล้ว แม่จีน่ากินแบบอร่อยอร่อยแม่จีน่ากินให้ FC หน่อยดูเลยสิสักคำใหญ่ๆจะโตนะกินแบบเรียบร้อยอ่ะกินแล้วนะไปกับผู้บ่าวกินจะได้กับแม่ไปกับผู้บ่าว ไปกับผู้ชายกินอยู่ไหน <laughs> จิบปากจิบปากจิบคอใช่ไหมเวลาไปกับผู้บ่าวอะ มาเวลาไปคนเดียว เวลาไปคนเดียว
ไปคนเดียวกันมุมเลยบ่ะ
มูบเลย
ยังก็คือ
ฮะ
กินแล้วจังเพชรบอก
กินอะไรจังเพชรนะ
พี่จีน่าเป็นอะไรนะเมื่อคืนนี้
พริกแห้งกินแล้วค่อยเผ็ด
<laughs> กินแล้วเพชรตำลังมันหรอกินอิ่มไปจังเพชรเนาะพี่น้อง
โอ้จนน้ำลายเหนียว
โอ้แบบปะนันหัวแม่
อืม
มาอยู่นี่ก็เกรงใจแม่จีน่าเนาะตั้งให้หมองอยู่อาศัยโอ้พี่น้องเอ้ย
สะดวกทุกอย่าง
เพิ่นก็ใจดีดีเนาะแต่เฮาก็สิค่ากับเจ้ากึ่มก็สิซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นอยู่ดอกว่าเกรงใจเพิ่นเนาะไปหาซะได้เฮาไปเซาบ่อนอื่น เอา หนูว่าถ้าเกิดบ่แม่นใจบุญสุนทานอะไรล้อนี่ห่วย ให้อยู่คืนละ5,000 บาทเพิ่นก็บ่เอาได้เฮ้ย เนาะแม่จีน่า
ให้อยู่อยู่
พูดถึงว่าถ้าใจไม่รักใจไม่บุญน่ะนะทำไม่ได้
แม นถ้าใจไม่ได้ก็ ถ้าใจไม่บุญก็ทำไม่ได้
คุณจะมาจ้างฉันเท่าไหร่ฉันก็ไม่เอาน่ะแม่
มะนาวยีคุณขาคุณ
คืออะไร
เบิดมือเบิ่งเพิ่นน่ะ
อือฮึ หูจักว่าหูจักหยอกก็แม่จีน่าได้ดีได้ จากที่มาวันแรกไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
หยอกแล้วบัดนี้
อืม
คงสิบ่มาหาหรอกนะ คือสิบ่มาหาหรอกเนาะเมื่อไหร่เนาะ
เมื่อไหร่เพิ่นพามาหมอกับบ้าแบอยู่
บ่นึกว่าบ่คิดฮอด บ่ อยู่นี่ชอบอะไรที่สุดอยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่ชอบอะไรที่สุด
ชอบแต่งหน้า
หืม
กินข้าว
บ่
ชอบแต่งหน้าก็กินข้าว
ชอบปิ้งนากับกินข้าวอยู่นี่นะ
<laughs> พอกินมีความสุขแต่งหน้าก็สวยเนาะกินข้าวก็กินข้าวแบบอร่อย
แล้วกินหลายบ่
ได้
ฮะ
ได้
กินได้เบิดมือบ่
กินได้ทุกชั่วโมงค่ะแม่
หลังตื่นนอนต้องกินนะ
อันนี้ก็เพิ่งจะตื่นนอน เมื่อกี้เดี๋ยวบรรทมไปชั่วโมงหนึ่งไปจากหนองมะนาว
แมน
<laughs> ปรนูแลนแลนผ่านหนาเพิ่นคือ
หนูมาจ้องหน้าเพื่อนน่ะ
มาน้องมะนาวหนูในเซ็นมาจ้องหนา
หนูมาแล้ว
มาเฮ็ดอะไรดู หนูมันมาเฮ็ดอะไรกับหนูน่ะ
มันเห็นจงว่าชอมันก็บอกแหวกมาชอมัน
หนูมาส่องหนาน้องมะนาว
มันก็ดิบเข้าไปเย่ เผ็ดเนาะ
เพชรบ่ อีกแล้วแม่จีน่าเป็นคนตำ
เผ็ดทุกวัน
วันนี้ใส่น้อยเดียวไหน
เพชรบัดตายคนนะ เพชรบัดตายค่ะเพชรบัดตาย
โอ้ยพี่นอกฮอดแล้วเนาะพี่นอกน่ะ
อะไร
เป็นเอาอาหารมาส่ง
ใคร
พี่นอกอิ่มแล้วเหรอ
เอ้ย
เพิ่งกินน้อยค่ะ
เอาไวแท้
กินกระปุกไปกิน ยืดยาวอะไร
อื้อหืออื้อหือ
จานตัวเอง
พี่จีน่า
หยกมันอย่างนี้
โทษโพแท้
อืม อืม
เอามานั่งกินจีพี่ลูกมานั่งใกล้ๆแม่จีน่าแอปเปิลมานั่งกินจีพี่
อืม
ไม่ใส่ไปแม่อะไรแม่
พี่จีน่าไม่เผ็ดหรอ
อืมพริกอันนี้ไม่เผ็ดอืมอืม
พิษอะไรเออ ตายแล้ว
ไม่เผ็ดหรอก กินแล้วค่อยเผ็ด
แซ่บ อืม
โอ้ยน่าสะออนเนี่ย
อืม
เมื่อคืนนี่เพชรกับเพชรธรรมดาเพชรเป็นจนเป็นวิน มานั่งรถน้องมะนาวเนี่ยใกล้ใกล้แม่จีน่านี่นั่งรถ
มานั่งพี่ลูก
นั่งลงนั่งลง
มีเปิ้ล
ดึกแม่แม่กึมจักหมากดูมาเกี่ยงเจ็บหัวนี่
อ่ะ เอาชองบ่
หมากเดียวพอมัน ขอบคุณค่ะ กินน้องน้องมะนาวเดี๋ยวกินอาหารครบ5 หมู่นะคะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็กินผลไม้ค่ะ
กินของหวาน กินผลไม้
อือหือ แม่จีน่ากินเป็นจะแซ่บดีเลย
ไม่ได้ไปว่าไปได้กันนั่นน่ะ
ไปไหน
ไปวัดอ่ะ
ยังทันแล้ว
<laughs> ไปวัด
จ้า ไม่ได้บ้าขึ้นไป
จะพาว่าวฮอดโมงจัง
เพื่อจะไป แม่นเดี๋ยวสิบริไปว่าปฏิบัติธรรมนะสองศีลแล้วค่ะนะคะแม่เดี๋ยวมันจะเป็นบาปค่ะแม่เดี๋ยวนะ
ติดแต่งานเนาะ
แม่น
ฮอดวันศีลเราติดงานโลด
พอวันศีลบริพะโลพะโล เหมือนกับลูกค้าเยอะมากเลย
เปิ้ล
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วก็กินแอปเปิลต่อ พี่เพวากับสาวแสงกินไปโลดคำใหญ่ๆก็ไม่มีใครเห็นเพราะว่ากล้องไม่ได้ไปทางนั้น
อืม
เอาเลย
จับ
เดี๋ยวจะกินกับน้องมะนาวเอง
แม่จีน่ากินโชว์อร่อยมาก
โอ้ย ใส่พริก
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวก็ง่าย
มันสิเอาพริกแง่ใส่จมูกคนนี้ได้คนอยากเอง เอานั่งรถพี่แพรว่าไอ้บ่เห็นดอก
ปลาเนื้ออ่อน
กินคำใหญ่กินไปเลยไม่มีใครเห็นหรอก
เอ็นจะกินข้าวแมวคือเก่า
ยุบเข้าไปโลด ยุบไปโลดตำบักหุ่งกับยุบโลดค่ะไม่มีใครเห็นค่ะ เพราะกล้องจะแพนไปหาแต่แม่จีน่ากับน้องมะนาว ป้ายังนะแม่
ปลาเนื้ออ่อน
โอ้โหน่าอร่อย
แซ่บแซ่บ
ปลาเนื้ออ่อนน้ำโขงบ่แม่
แม่น
มาเด้อ FC ทั่วประเทศไทยเนาะทั่วโลกเนาะกำลังเบิ่งอยู่ กินข้าวเที่ยงกับแม่จีน่าอร่อยมาก
เอิ้นปลาย้อนปลาย้อนลำเขียว
ปลายอน
อืม
ปลาย้อนปลาแยงบ่
ปลาย้อน
ปลาแยงกับมีบ่
ปลาขะแยงก็มี ปลาขะแยงมันจะเป็นตัวขาวๆ อืมปลาย้อนหลังเขียว
มาแล้ว อะไรลูก ไปเอากับข้าวเร็วๆมาแล้วอันนี้แหละ
อือหือ
มาแล้ว
พอดีเลย
พอดี
เพิ่นเอากับข้าวมาส่งจ้ะ
โอ้ยมันลงมาอยู่
พอดีอิ่ม
ยังบ่อิ่มไดอะ เอามารีวิวแม่
ใจเย็น
อันนี้อาหารป่าทั้งหมดเลย
ยังคืออาหารป่า
ขายอาหารป่า
จ้า
สวัสดีค่ะ
เอามานั่งข้างในพี่
คุณยายเข้ามาค่ะ
เอาในกระเป๋าเพื่อนนะพี่มาพี่
ทุกกำลังกิน
มานั่งรอรอและจอบจอบอีก
เป็นจงคอง
พี่เอาแป้งให้หน่อย
แล้วจ้าเดี๋ยวน้องให้นั่งรอก่อนรีบกลับไหม
พี่
โอเค
ไม่กินข้าวยาย
กินโลด
เดี๋ยวเอาแป้งกับอะไรคะ
ตู้ของสวยมีปลาไทย
มัม
จอมหม่ำบอกถ้าคนอื่น
สะออนเด้ ต้มหม่ำบ่นะ
มากินนะ
เธอไม่ได้กินแจ่วบองฉันเธอเสียใจ
นั่น
ไม่ได้จำเลย
บอง
จ
จับเลยเด้อ
ฝากร้านเนี่ย ฝากร้านหน่อยนะ ฝากร้านกับน้องมะนาวหน่อย
อาหารป่าของแท้
เนี่ย
จาม
อาหารป่านะคะร้านอันพี่นกค่ะ อะไรนี่
ของแท้
รีวิว
แกงขี้เหล็ก
เดี๋ยวนะคะเอาแป้งกับอะไรเนาะ
แป้งไว้ยัง
แป้งเบอร์สองแป้งหมูกระทะ
จำฟ้าก็ได้
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
รีวิวให้เพิ่นแน่ ชิมน้องมะนาว ชิมรีวิวมึงดู รีวิวเป็นอยู่บ่
ยา
แกบองอะไรนะพี่
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
พี่แพรวานั่นน่ะ
ภาพมันหนังบอดี้เป็นอัน
ปลาร้า
ปลาร้าอะไร
แม่ใส่อันนี้สีนี่
ปลาร้าไม่ดีปลาร้าบองใส่ ไม่งั้นก็
แมงดา
เออ
แม่
จ้ะ จิ๊บ เอาบ่ซื้อให้
บอก ป้าออเดอร์เยอะนะคะ
แซ่บบ่น้องมะนาว มักเกี้ยง
บริเป็นรีวิวอาหารป่า
ลืมจบ
สมบ่
เมื่อวานเนาะ
พอดีแซ่บสมสมหวานหวานๆวิตามินซี
มีกินงัวมีหนัง
จะได้มีเลือดฝาด
มีแซ่บ
ต้องให้เขา
ฮะ
เอาชิมก่อน เอาสิอิ่มละ
ไม่ต้องเปิด
อยากกินน้ำมะพร้าวสดก็สิมีแฮงกระเพาะขึ้น กระเพาะไม่ดีกินคาเฟอีนไม่ได้
เธอบอก
แซ่บ บริกินมันเสียใจ
อันนั้นสวยอันนั้นสวย อายแชโดว์สวยมาก
น้องมะนาวกลับเมื่อนี่ อวบอึมเลยกินเยอะ กินส้มตำอร่อยอร่อย
บางทีเมื่อวันเสาร์เนาะเมื่อเนาะ
เหนื่อย
ได้กินข้าวแล้วปะ
ยังมันตั้งได้ยิ้มกินเนาะ
ยายมากินข้าวเร็ว
กินโลด
มานั่งกับตัวนี่
ไปหา
นั่งข้างกลาง
กินแซ่บมีอยู่
เหลือสามอัน นะ
กินกับอาหารมีแต่ในแซ่บ
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวในขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปน้องมะนาวทุกคลิปเนาะแล้วก็ขอบใจทุกคอมเมนต์ชาวกลุ่มก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้ทุกคนเบิ่งน้องมะนาวเป็นกำลังใจให้น้องมะนาวนี่เด้อพบกันคลิปหน้าให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องกะ คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนสบายดีน้องมะนาว แนมในกล้องนะแนมยิ้มยิ้มยิ้มได้พิจารณาซอตอนนี้จะยิ้มจะได้สวยๆยิ้มได้คืนนี้ยิ้มได้เห็นได้ แล้วซอได้เมื่อคืนนี่ นาน
บ่ได้เบิ่งนะสอน
ฮะ
บ่ได้เบิ่ง
เอา เฮ็ด
มีความสุขยิ้มยังไง
น่าใช่ละบอก